ดหม่องใดก็เลยต้องต้องทำความสะอาดไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เห็นเพิ่นก็แซ่หลายคนอยู่พี่น้องแซ่วิธีนี้ล่ะค่ะ ยายก็บ่แน่ใจใหญ่แล้วก็สอนสอนกันมาเนาะค่ะเนาะผู้บางคนเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นก็แนะนำเพิ่นก็ว่าเห็นผลอยู่บ่ต้องไปซื้อใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องซื้อใหม่ก็หลายบาทเด้ค่ะกระโปยางพุ่นน่ะ ติดแล้วก็เอามาทำความสะอาดออก เสียดายพี่น้องถ้าจะเอาทิ่มมันก็ยังใส่ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็ใส่ได้ใหญ่แล้วก็สอนสอนกันมาเนาะค่ะเนาะผู้บางคนเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นก็แนะนำเพิ่นก็ว่าเห็นผลอยู่บ่ต้องไปซื้อใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องซื้อใหม่ก็หลายบาทเด้ค่ะกระโปยางใหญ่แล้วก็กรีดสี่ร้อยแล้วก็เอามาสี่ร้อยมียางอยู่ บ่ฮอดพันดอกพี่น้องแปดเก้าร้อยต้นนี่ล่ะ อยู่ก็เลยต้องต้องเอามาแซ่ เห็นนั่นมีคนแนะนำพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายสิพามาเบิ่งอัน กับอันพ่อใหญ่เราเก็บกระโปยางมาเนาะค่ะเนาะสิแซ่โดนปานใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำโซดาน่าจะเป็นโซดาไฟล่ะพี่น้อง เบิ่งแน่กระโปยางมันติดมันติดเนาะค่ะเนาะจังสีมันก็ซ้อนกันเนาะค่ะพี่น้อง โปยางมันก็ซ้อนกันอยู่อันนี้เก็บมาเครื่องเดียว เดี๋ยวอีกเครื่องหนึ่งก็กรีดอยู่พี่น้องเบิ่งแน่แต่ว่าเพิ่นแซ่โดนปานใด พ่อใหญ่เพิ่นก็เก็บมาเนาะค่ะเนาะโปยาง สี่ร้อยกว่าใบเบิ่งแน่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเนี่ยกรีดมาเข้าปีที่สามแล้วพี่น้องกระโปยางมันก็เลย มันก็เลยมีขี้ยางติดบักหลายหนึ่งพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ซ้ำปีที่สามแล้วกระโปยังดีๆอยู่เด้พี่น้องนี่ มันก็มันก็หนามันก็แกนมันก็ บ่มีหม่องทันได้มีหม่องแตก พ่อใหญ่ค่ะประหยัดต้นทุนเฮาไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ มีคนแนะนำตาเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดมาแช่โซดาไฟ เต็มอยู่พี่น้อง บางกระโปก็สิล้างง่ายอยู่ดอกพี่น้องเบิ่ง ก็บ่หลายปานใดพ่อใหญ่แล้วก็อยากทำความสะอาดเนาะค่ะมันเข้าปีที่สามจีค่ะประหยัดต้นทุนเฮาไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ มีคนแนะนำตาเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดมาแช่โซดาไฟ เนาะแนะนำพ่อใหญ่ว่า เอามาแช่น้ำโซดาแล้วก็อันขูดออกว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดอันนี้กรีดเต็มอยู่พี่น้อง บางกระโปก็สิล้างง่ายอยู่ดอกพี่น้องเบิ่ง ก็บ่หลายปานใดพ่อใหญ่แล้วก็อยากทำความสะอาดเนาะค่ะมันเข้าปีที่สามกินซุมื้อนี่ก็ได้ อันนี้ก็สี่ร้อยกว่าโปเนาะค่ะเนาะ ก็กรีดมาเข้าปีที่สามแล้วพี่น้องกระโปยางมันก็เลย มันก็เลยมีขี้ยางติดบักหลายหนึ่งพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ซ้ำแล้วมาแช่น้ำค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าแช่น้ำโซดาเนาะค่ะเนาะแช่ไว้ทั้งสองโอ่งเลยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ บ่บ่แน่ใจว่าเพิ่นเพิ่นก็เลยแช่ไว้ตกแรงมากก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเอามาเพิ่นก็เลยแช่ไว้ตกแรงมากก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเอามาแช่พุ่นน่ะ ติดแล้วก็เอามาทำความสะอาดออกเสียดายพี่น้องถ้าจะเอาทิ่มมันก็ยังใส่ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็ใส่ได้ของเอเล่อยู่นี่ละพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้า แช่แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปใช้ใหม่เนาะปีที่สามแล้วกระโปยังดีๆอยู่เด้พี่น้องนี่ มันก็มันก็หนามันก็แกนมันก็ บ่มีหมองท่านได้มีหมองแตก พ่อใหญ่ใหญ่แล้วก็กรีดสี่ร้อยแล้วก็เอามาสี่ร้อยมียางอยู่ บ่ฮอดพันดอกพี่น้องแปดเก้าร้อยต้นนี่ล่ะ ค่ะประหยัดต้นทุนเฮาไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ มีคนแนะนำตาเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดมาแช่โซดาไฟ เต็มอยู่พี่น้อง บางกระโปก็สิล้างง่ายอยู่ดอกพี่น้องเบิ่ง ก็บ่หลายปานใดพ่อใหญ่แล้วก็อยากทำความสะอาดเนาะค่ะมันเข้าปีที่สามขีด ติดโพดโพ กระโปก็ได้ซ้อนๆกันอยู่เนาะค่ะอันโปหน่อยโปหลายจังสี่ก็ติดอยู่ ติดโพดโพ กระโปก็ได้ซ้อนๆกันอยู่เนาะค่ะอันโปหน่อยโปหลายจังสี่ก็ ติดอยู่ ใหญ่แล้วก็กรีดสี่ร้อยแล้วก็เอามาสี่ร้อยมียางอยู่ บ่ฮอดพันดอกพี่น้องแปดเก้าร้อยต้นนี่ล่ะ อยู่ก็เลยต้องต้องเอามาแช่ เห็นนั่นมีคนแนะนำพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะแล้วมาแช่น้ำค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าแช่น้ำโซดาเนาะค่ะเนาะแช่ไว้ทั้งสองโอ่งเลยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ บ่บ่แน่ใจว่าเพิ่น งานสร้างกองเอเล่เลยบาดนี้เห็นเห็นหน่อยๆอยู่ก็เลยต้องต้องเอามาแช่ เห็นนั่นมีคนแนะนำพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะแล้วก็กรีดสี่ร้อยแล้วก็เอามาสี่ร้อยมียางอยู่ บ่ฮอดพันดอกพี่น้องแปดเก้าร้อยต้นนี่ล่ะ งานสร้างกองเอเล่เลยบาดนี้เห็นเห็นหน่อยๆว่าเพิ่นแช่โดนปานใด พ่อใหญ่เพิ่นก็เก็บมาเนาะค่ะเนาะโปยาง สี่ร้อยกว่าใบ เบิ่งแน่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันแน่ ติดโพดโพ กระโปก็ได้ซ้อนๆกันอยู่เนาะค่ะอันโปหน่อยโปหลายจังสี่ก็ ติดอยู่ อยู่ก็เลยต้องต้องเอามาแช่ เห็นนั่นมีคนแนะนำพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่แล้วก็สอนสอนกันมาเนาะค่ะเนาะผู้บางคนเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นก็แนะนำเพิ่นก็ว่าเห็นผลอยู่บ่ต้องไปซื้อใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องซื้อใหม่ก็หลายบาทเด้ค่ะกระโปยางเนาะ แนะนำพ่อใหญ่ว่า เอามาแช่น้ำโซดาแล้วก็อันขูดออกว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดอันนี้กรีดใหญ่แล้วก็กรีดสี่ร้อยแล้วก็เอามาสี่ร้อยมียางอยู่ บ่ฮอดพันดอกพี่น้องแปดเก้าร้อยต้นนี่ล่ะ สิแช่โดนปานใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำโซดาน่าจะเป็นโซดาไฟล่ะพี่น้อง เมื่อแน่กระโป ยางมันติดมันติดเนาะค่ะเนาะ ติดโพดโพ กระโปกระไดซ้อนๆกันอยู่เนาะค่ะอันโปหน่อยโปหลายจังสี่กะ ติดอยู่ สิแช่โดนปานใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำโซดาน่าจะเป็นโซดาไฟล่ะพี่น้อง เมื่อแน่กระโป ยางมันติดมันติดเนาะค่ะเนาะพุ่นนะ ติดแล้วก็เอามาทำความสะอาดออกเสียดายพี่น้องถ้าจะเอาทิมมันก็ยังใส่ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็ใส่ได้กรีดมาเข้าปีที่สามแล้วพี่น้องกระโปยางมันก็เลย มันก็เลยมีขี้ยางติดบักหลายหนึ่งพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ซ้ำเต็มอยู่พี่น้อง บางกระโปก็สิล้างง่ายอยู่ดอกพี่น้องเบิ่ง ก็บ่หลายปานใดพ่อใหญ่แล้วก็อยากทำความสะอาดเนาะค่ะมันเข้าปีที่สามกรีดจังสีมันก็ซ้อนกันเนาะค่ะพี่น้อง โปยางมันก็ซ้อนกันอยู่อันนี้เก็บมาเครื่องเดียว เดี๋ยวอีกเครื่องหนึ่งก็กรีดอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่เพิ่นก็เลยแช่ไว้ตกแรงมากก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เสียวมาแช่แล้วก็กรีดสี่ร้อยแล้วก็เอามาสี่ร้อยมียางอยู่ บ่ฮอดพันดอกพี่น้องแปดเก้าร้อยต้นนี่ล่ะ แต่ทำความสะอาดไว้ก่อน บัดนี้ ก็สิเอาไปเปลี่ยนกันสมมติว่าเฮ็ดตัวนี้แล้ว ก็สิไปเก็บมาอีกสี่ร้อยเนาะค่ะกรีดมาเข้าปีที่สามแล้วพี่น้องกระโปยางมันก็เลย มันก็เลยมีขี้ยางติดบักหลายหนึ่งพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ซ้ำค่ะประหยัดต้นทุนเฮาไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ มีคนแนะนำตาเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดมาแช่โซดาไฟ กรีดมาเข้าปีที่สามแล้วพี่น้องกระโปยางมันก็เลย มันก็เลยมีขี้ยางติดบักหลายหนึ่งพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ซ้ำพุ่นนะ ติดแล้วก็เอามาทำความสะอาดออกเสียดายพี่น้องถ้าจะเอาทิมมันก็ยังใส่ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็ใส่ได้เนาะแนะนำพ่อใหญ่ว่า เอามาแช่น้ำโซดาแล้วก็อันขูดออกว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดอันนี้กรีดปีที่สามแล้วกระโปยังดีๆอยู่เด้พี่น้องนี่ มันก็มันก็หนามันก็แกนมันก็ บ่มีหม่องทันได้มีหม่องแตก พ่อใหญ่หลุดหม่องใดก็เลยต้องต้องทำความสะอาดไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เห็นเพิ่นก็แซ่หลายคนอยู่พี่น้อง แซ่วิธีนี้ล่ะค่ะ ยายก็บ่แน่ใจเครื่องหนึ่งที่อยู่ทงน่ะก็สิไปเก็บมาแซ่คือกันค่ะจะเอาตัวนี้ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนอัน แขวนไว้เปลี่ยนกันเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่กรีดมาเข้าปีที่สามแล้วพี่น้องกระโปยางมันก็เลย มันก็เลยมีขี้ยางติดบักหลายหนึ่งพี่น้อง มันก็บ่ทันได้ซ้ำเต็มอยู่พี่น้อง บางกระโปก็สิล้างง่ายอยู่ดอกพี่น้องเบิ่ง ก็บ่หลายปานใดพ่อใหญ่แล้วก็อยากทำความสะอาดเนาะค่ะ มันเข้าปีที่สามจีเนาะแนะนำพ่อใหญ่ว่า เอามาแช่น้ำโซดาแล้วก็อันขูดออกว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดอันนี้กรีดรูดหม่องใดก็เลยต้องต้องทำความสะอาดไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เห็นเพิ่นก็แซ่หลายคนอยู่พี่น้องแซ่วิธีนี้ล่ะค่ะ ยายก็บ่แน่ใจปีที่สามแล้วกระโปยังดีๆอยู่เด้พี่